สวัสดีเจ้า ต้อมกิ๋นลำมาแล้ว วันนี้ต้อมจะจวนเปื้อนๆ ปี้ๆ น้องๆ มากิ๋นก๋วยเตี๋ยวเส้นวุ้นเส้นนะเจ้า อันนี้ต้อมปรุงมาเรียบร้อยแล้ว วันนี้จะเป๋นก๋วยเตี๋ยวน้าเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวน้าเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวน้านะเจ้า ปรุงมาเรียบร้อยแล้ว ใส่น้ำต๋าล เหลาฮังก๊วย ใส่พริกป่น ใส่น้ำส้มสายชูเรียบร้อย แล้วเฮาก็มีกะปิกับพริกจี่มากิ๋นตวย มีแคบหมู แคบหมูติดมันนิดหน่อย อืม เด็ดใบโหระพาใส่ในนี่ตวยทุกคน มันจะลำ มันจะหอมหอม นี่ ใส่ไปแบบนี้เลย วันนี้เฮากิ๋นกับผักลวกในก๋วยเตี๋ยว บ่มีผักสดนะเจ้า มาเลย มากิ๋นกั๋นเลยทุกคน ตะกี้กำแรกกิ๋นแคบหมูไปแล้ว บ่เป๋นหยัง เฮาเอากั๋นใหม่ กำแรกแหกหมาน วุ้นเส้นน้ำข้น อืม พริกจี่กับกะปิ พริกนี่บ่ค่อยเผ็ดนักนะเจ้า แต่ว่าเฮาก็จะกิ๋นกำ กำแก่น <laughs> บ่อั้นจะเผ็ดเกิน นี่ อืม รสชาติจัดจ้านมาก อืม ปรุงแบบบ่หวานนัก โอ้ ลูกจิ๊นแคบหมู <laughs> อาจจะกิ๋นบ่หมดทุกคน พริกจี่อะ เผ็ดเหมือนกั๋น อืม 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 พริกจี่ ใผเกยกิ๋นพ่อง พริกจี่กับกะปิกับก๋วยเตี๋ยว ลองไปกิ๋นดูนะเจ้า ลำขนาด กุยยากเนาะ อืม <laughs> อืม วันนี้รสชาติก๋วยเตี๋ยวของต้อมก็จะก๋างๆ เลย บ่หวาน บ่ส้ม บ่เผ็ด บ่เค็ม เฮามาเพิ่มความเผ็ดกับพริกนี่ พริกจี่กับกะปิเพ่ นี่ อืม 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 โหระพา อืม โอ้ วุ้นเส้น <laughs> พริก วันนี้ต้อมซื้อเป๋นเกาเหลามานะเจ้า แล้วก็อันมาลวกวุ้นเส้นใส่ วุ้นเส้นต้อมเหนียวหนึบ ไปลองเน่อ พริกจี่กับกะปิ กิ๋นกับก๋วยเตี๋ยว เผ็ด ห้ามปรุงก๋วยเตี๋ยวเผ็ดเด้อทุกคน เผ็ดมาก <laughs> อืม พริกแหมเม็ดเดียว กะปิแหมหน่อย กิ๋นหื้อมันเสี้ยงๆ เหียเนาะ โอ้ แต่ว่าเผ็ดขนาด นี่ อ้าว อิ่มเลย ฝากกดไลก์กดแชร์เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อต้อมตวยนะเจ้า วันนี้สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย